สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกคนครับ อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายครับทีนี้ตะลอนมาที่นครพนมครับ นี่ครับ มาเจอใครเอ่ยครับ <laughs> นี่
<laughs> สวัสดีครับผม ไม่ได้มานาน
ไม่ได้มานานครับ
เกือบหลง
<laughs> เกือบลงนครพนมได้ไหม
หลงนคร
นี่อันนี้ก็เจอ พี่นนท์ครับนอนนท์ทรัคไทยแลนด์นานๆจะได้มานครพนมครับ
ใช่กี่ปีแล้ววะเนี่ย ตอนออกคันนี้มาปีแรกมาอยู่ครั้งนึง
อืม
ที่มาวิ่งกับ VR
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าวิ่ง ภูพาน แต่พอมาจันมาทางนี้มาไม่ถูกเอา
เหรอครับ
ลืมทาง
อืมแล้วก็พี่นนท์ก็มาวิ่งพัสดุอะไรด้วยใช่ไหม
มาพัสดุใช่มารอบนั้นมาเอามาแล้วเอาพัสดุกลับลงไปเที่ยวเดียว
ใช่ อืม
มาตอนปีใหม่พอดี ยังไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาอีก
<laughs>
แล้วกลับมาเรื่อยๆใช่มันเหมือนได้กลับบ้านเลยโคตรดีใจเลยวันที่มาใกล้จะถึงโอ้โห
มากับฐานเดิม อืม
เหมือนรู้สึกว่า ได้กลับบ้าน
อืม
มันยังว่าแหละเนาะพอมาโตได้ประสบการณ์ที่นี่ไปเนาะ
ครับ มาบ้านเก่า <laughs> มาใกล้บ้านเก่า
ใช่ครับ
<laughs> นี่ครับรถพี่นนท์ คลีนคลีนครับ นี่
กระบองเลดยังไม่มา
รอครับ นี่ อันเดิมนี่ก็ปลดระวางแล้วใช่ไหม
อันไหนนะ
กระบองเดิมเนี่ยพี่นนท์
อ๋อมันแตก
อ๋อ
ไปจมมา
ครับ
แตกสเกิร์ตแตกอันนี้ก็สเกิร์ตใหม่แล้วเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้ไปโดนอะไรมาอีกเนี่ย
<laughs>
เจระบีนี่หว่า
เหมือนเจระบีนะ นี่ครับ หล่อๆคลีนๆแต่ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนกระทะก็ไม่เงาแต่ก็ยังดีนะไปล้างมาหน่อย
<laughs> อ๋อ
ตอนแรกกระทะเนี่ยไม่มีคำว่าสีมีเนียมเลยนะ
ครับ
ดำเมี่ยมเลย
อืม นี่ครับกระบองเลด สวยนะครับ
แต่ไม่ค่อยขัด
อืมถ้าขัดจะเงาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ แต่งได้แต่ไม่ค่อยขัดไม่ค่อยล้าง
<laughs> ตู้พี่นนท์ก็อุณหภูมิชนแล้วครับ
ใช่ ถ้าวิ่งถ้าเกิดมาในตู้เย็นนี่ถ้าอุณหภูมิไม่ชนนี่
นี่พา
กินข้าวไม่แซ่บ
<laughs> ถ้าได้ชนแล้วเออโอเคใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
ถ้าได้ชนแล้วกินข้าวแซ่บ
อืมรออย่างเดียวเลยปะเนี่ย
ใช่รอข้ามอย่างเดียว
อืม
ผลแลบเพิ่งออก
อืมผลแลบเพิ่งออกครับ
ใช่เพราะทุกวันนี้ทุเรียนวิ่งยาก ต้องรอผลแลบต้องรอโอ้หลายอย่าง
อืมต้องผ่านเกษตรจากต้นทางแล้วก็ปลายทางด้วยใช่ไหม
ใช่จากต้นทางมา แล้วก็เขาส่งแลบอีกแลบไปตรวจในกรุงเทพมั้งแล้วก็กว่าผลแลบตู้เบอร์ตู้นะทะเบียนนี้กว่าจะออกมาได้
โอ้ อืม
พอออกมาได้ปั๊บถ้าผ่านปั๊บเขาก็มาล็อกซีลตะกั่ว
ครับ
อันนี้ซีลล็อกซีลพลาสติกมา
อืม
วิ่งยากเรื่อยๆ
อืม
ทุเรียน
ครับก็พี่นนท์ก็วิ่งทุเรียนครับเที่ยวนี้ นี่รถพี่แกก็นี่แหละครับ ช่วงนี้หน้าฝน
ดีจ้ะ
มีโปรเจกต์อะไรไหมพี่นนท์เนี่ย
โปรเจกต์เหรอ
ใช่
อยากเปลี่ยนยางอีก4 เส้น
<laughs> โอ้ยเป็นยางอีกสี่เส้น
นี่เพิ่งเปลี่ยนมา4 เส้น
โอ้ โปรเจกต์นี้ลงยางก่อน
เนาะ ใช่ สำคัญที่สุดคือยาง
อืม
รถอะสำคัญมาก ถ้ายางไม่ดีก็วิ่งงานไม่แซบ
อืม
มันสำคัญมากๆยางเรื่องยาง
กระวนกระวนเดี๋ยวกระวนยางแตกยางรั่วอีกเนาะครับไม่เปลี่ยน
นี่ได้มาเส้น 4,900 มีแต่คนบอกว่าไม่ดี
อ๋อ
แต่ก็ต้องลองใช้ดู
ต้องลองใช้ทุกยี่ห้อดู
ใช่
<laughs> นี่ครับ บรรท้าย
ท้ายมันสวยดีนะ
<laughs> ย้อย
เรียบเรียบ เดี๋ยวไปใส่ทับทิม
ๆโอ้
แล้วก็ จะทำกระบองเหล็กตรงนี้อีกอันหนึ่งแต่ก็แค่คิด
<laughs> คิดไว้เฉยๆกระบองตรงไหนพี่ตรงนี้เหรอ
ไว้เฉยๆใช่
อ๋อเหมือนตัวแม่น่ะเหรอ
ใช่ใช่
อืม นี่ครับ
ไฟขาวทั้งคันกระทะมีเนียม
อ๋อนี่ก็นี่มีเนียมหมดใช่ไหมพี่
เนียมหมดแล้วเหลือแต่ข้างในไม่มีเนียมเฉยๆถ้าใส่ข้างในมีเนียมด้วยน็อตไม่พอ
อ๋อ เหลือแต่ขัด โอ้
ก็นี่แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่อันนี้
ใส่ให้รู้ว่ามีเนียมพอไม่ต้องเงา
อืม <laughs> ไม่ต้องเงา
ไม่ต้องเงา
<laughs> นี่ก็
ตู้เย็นน้อย
ตู้เย็นน้อย ครัวข้างห่างเดี๋ยวนี้พี่นนท์ไม่ค่อย
ไม่
โชว์ฝีมือเลย
ได้โชว์เลยซื้อกินอย่างเดียวเลย
<laughs> ซื้อกินอย่างเดียว
บางทีมันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไง
อืม
เพราะตอนนี้มันทำหลายอย่าง ไหนจะ YouTube
อืม
ไหนจะแอปฟ้าไหนจะ TikTok แล้วไหนจะต้องดูรถ
อืม
ไหนจะต้องดูงานเอาหลายๆอย่างมันดูแลหลายอย่างแล้วตอนเนี้ย
อืม ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเมื่อก่อน
ใช่ บางทีเวลาทำกับข้าวอ่ะกว่าจะเราทำกับข้าวกว่าจะได้กินอ่ะใช้เวลาเป็นชั่วโมง2
อืม
ชั่วโมงเลยนะ
ใช่แต่ถ้าคนเยอะๆแบบนี้เนาะทำกันกิน
ใช่เวลาอยู่เยอะๆทำกับข้าวกินกัน แต่ถ้าอยู่คนเดียวส่วนใหญ่จะซื้อกินเสร็จปั๊บแล้วก็ กินเสร็จเพื่อนตัดคลิป
อืม
นอน
นอน กินก็แป๊บเดียวถ้าไปทำก็ใช้เวลาอีก
ใช่เพราะว่าตอนที่เราอยู่ที่เนี้ยที่เราขับอยู่เนี้ยที่มันมีเวลาเยอะๆคือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วไงตอนนั้นอะแต่พอเงี้ยเราต้องมาจัดการตัวเองทำอะไรหลายๆอย่างเลย
อืม อืม เรื่องการเงินเรื่องนั่นนี่อีก
โอ้การเงินนี่สำคัญมาก
<laughs> โอ้
คิดหัวจะระเบิดอะ
โห แม่บ้านด้วยแล้วก็พี่นนท์ด้วยใช่ไหมบริหารเนี่ย
ใช่ อู้มีแม่บ้านดี
อืม
ได้หลังบ้านดีผมอะ เขาเป๊ะ นี่เดี๋ยวจะเดินใหม่นะ
อ๋อระบบ
ยังไม่ได้เปลี่ยนยังลงใต้ได้เปลี่ยนแน่นอน
ไฟนี่เหรอครับ
ใช่
อืม
อันนี้จะเป็นสีแดงแล้วก็ สีแดงไฟหลี ไฟเลี้ยวเอาเป็นสีนี่ เขียวมะนาว
อ๋อเขียวมะนาว
เขียวมะนาว
ไฟยายน้อยพี่นนท์ก็ยังอยู่ใช่ไหมพี่อ๋อ
ดู ครบเลย และตอนนี้ไม่รู้ปลั๊กมันพังหรือว่ายังไงมันสลับกันอยู่สีหางอะไฟหาง
เหรอครับ อืมนี่เห็นไหม
ใช่แต่หัวก็ปกติ
ไฟยายน้อย อืม นี่แหละครับ โอ้ดูด้านบน
นาน นานวิ่งตู้เย็น40ที
<laughs>
มันก็หลอนๆเลยนะเวลาเข้าโค้งเราเซ็ตรถอะวิ่งตู้45ดูสังเกตช่วงนี้นี่ เราเซ็ตรถวิ่งตู้ 45เวลาวิ่งอะแม่งก็ไม่ลอยแม่งมันเหมือนกดแบบตึ๊ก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 ไงไม่รู้
อ๋อ โหแล้วครับ ถ้า45มันยื่นออกมา
ใช่มันยื่นมานี่เลย
มันยังถ่วงน้ำหนักลงอีก
ใช่มันจะ balance
มัน balance
แล้วก็ไหลดีด้วยนะ
ครับ
ตู้45วิ่งงานไหลดีอันนี้ไม่ค่อยไหล
โอ้นี่ท่อพี่นนท์ เหมือนกันเลยเครื่องปั่นไฟกับ
<laughs>
<laughs> ท่อรถโอ้โห
ใบแรกของพิชาโอ้ป่านนี้ขายได้เป็นร้อยๆใบแล้วมั้ง
อืม เหรอครับ
ตอนแรกแกไม่กล้าทำให้พิชา บอกทำเลยพี่วะไม่เป็นไรหรอก
ร้านที่ไหนนะพี่นนท์
นครสวรรค์
นครสวรรค์
เดี๋ยว ว่าอยากเปลี่ยนอย่างนั้นแหละ
<laughs> เป็นทรงใหม่อีกแล้วเหรอครับ
อยากได้ท่อตรงขึ้นไปคู่เลย
โอ้
คู่แล้วก็ทำฝาปิดเอา
อ๋อที่ว่า
เหมือนรถ
ควันมันออกมันจะแบบเปิดเองนะอ๋อ
เหมือนรถยุโรปอะแต่บ้านเราก็เห็นแล้วนะ เห็นมีทำแล้วเราก็เลยอยากได้มั่ง แต่ดูไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่มัน
อืม
งบนี่แหละติดอีก
<laughs> ติดเรื่องงบ นี่ท่อเข้าคู่ด้วยเนี่ยทั้งเครื่องปั่นไฟทั้ง ท่อรถ
ใช่
แล้วก็มีแตรลมด้วย โดนตลอดไหมพี่เนี่ยแตรลมเนี่ย
อ๋อ โอ้โดนตลอด
<laughs> โดนตลอด
มันโดนตั้งแต่ก่อนเข้าด่านแล้วไฟโดนแล้ว
นี่ อ๋อ นี่ครับชุดแต่งของพี่นนท์นะ นี่คิวหน้านี่แพงไหมเพื่อนนนท์
แก๊ปเลยเหรอ
ใช่แก๊ปหน้า
20,000
โอ้20,000เลย
ใช่อันนี้มันเป็นของพี่เอ็มตีระเบิดไง
อ๋อ
มันมีโลโก้เอ็มเลยนะ20,000พร้อมขา
อืม
ถ้าเป็นของอีกเจ้าหนึ่งที่ใส่ฮีโน่น่ะ15,000
อ๋อ อ๋ออ๋อตุ๊กตานี่เขาก็ปรับเหรอพี่ แบบเข้าด่านอะไรเนี่ย
ไม่เคยโดนจับทีแต่อยากคุมไว้กลัวมันสีมันซีด
เหรอครับ อ๋อ อืม นี่ครับนี่คันก็รถพี่ปาครับนี่ กดหัวไปไหนเนาะครับ
รถหล่อได้ล่อง
นี่ <laughs> เราไปหาตัวเด็ก โอ้ รถพี่ปาก็มีตุ๊กตาด้วยนะ พ่อร้านเดียวกันไหม
เดียวกันเดียวกัน
อืม
โลโก้แล้ว
นี่ก็เป็นวัยรุ่นยุโรปครับนี่ ยกล้อ นี่ มีเสียงถอยด้วยครับ
ชนขึ้นหน้ารถอย่างเดียว
ได้
<laughs>
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมด้านบนครับด้านใน
เดี๋ยวชนขึ้นหน้ารถ
<laughs> ด้านในรถพี่นนท์กันครับ ไปครับหน้ารถพี่นนท์กันหน่อยครับว่า ด้านในจะอลังการแค่ไหน
ว่าลบแค่ไหน
<laughs> ว่ารกแค่ไหน
ได้ ได้ขึ้นทางไหนทางซ้ายไหม
ได้ครับ นี่ มีแอร์บ้านด้วยนะรถพี่นนท์เนี่ย เห็นไหม แอร์บ้านด้วย ไฮเออร์ด้วย